วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ กล้วยบวชชีแล้วก็ขนมข้าวมันกัน
มันดี อร่อยดี มันดี อร่อยดี
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสู่ หนึ่งพัน Subscriber Let's go อือหือเดี๋ยวเราไปเก็บใบตองกันนะครับผม จัดไป โอเคครับผม ตอนนี้ใบตองของเราก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตากแดดกันนะครับผม อ้าว สวัสดีครับผมอ่าลืมทักทายกันเลย สวัสดีครับผม ท๊อปนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมา ทำ กล้วยบวชชีแล้วก็ขนมข้าวมันกันอ่าไป เดี๋ยว <laughs> ผมขอตัวไปกินมาม่าก่อน อันนี้เป็นข้าวเช้าเนี่ย สำหรับขนมข้าวมันของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นไส้กล้วยนะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปปอกกล้วยก่อนนะครับ อืมทุกคนเท่มากทุกคนกล้วยติดกัน โคตรเท่ครับ ว้าวเท่มากๆครับรออยู่
มัน
<laughs> พอก็เอากองใหญ่ไหมครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิก่อนนะครับผม เพื่อที่เราจะเอามาผสมกับข้าวที่กำลังนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำขนมข้าวมันก่อน รอให้กะทิเดือดนะครับผมแล้วเราก็ใส่ น้ำตาล ลงไปเคี่ยวนะครับ
Okay.
A few moments later.
ใส่น้ำตาลไปแล้วนะครับผม
มันเหรอ มันดี อร่อยดี มันดี อร่อยดี
มาเช็ดใบตองกันนะครับผม อืมกล้วยวาง ข้าวใส่ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปห่อข้าวมันกันไป ในระหว่างที่ห่อขนมนะครับเราก็จะต้มน้ำรอนะครับเพื่อที่จะเอา รวดเร็วทันใจ อืม สวยงามเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ห่อเสร็จเลยนะครับผมไป
Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good.
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอาขนมนะครับใส่ไปในไหนะครับเพื่อที่จะเอาไปนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะหั่นกล้วยเป็นสี่ส่วนเพื่อไปทำกล้วยบวชชีต่อเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำกล้วยบวชชีต่อเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เอากล้วยใส่ไปแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำกะทิเนี่ยเดือดแล้วก็น้ำกะทิเนี่ยซึมซับเข้าไปในตัวกล้วยนะครับแล้วก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยครับ
Two hours later.
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้กล้วยบวชชีของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย แสดง เดี๋ยวเราจะมา กินกันทั้งขนมข้าวมันแล้วก็กล้วยบวชชีไป
I can't forget the day we met. Your
เอาแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทานกันนะครับว่ารสชาติจะอร่อย เหมือนกับที่เราตั้งใจทำไหมนะครับผม เราเริ่มกันที่กล้วยบวชชีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมน้ำของเขาก่อนครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อืม อืม หวานมันกลมกล่อม คือได้เลย อืม อร่อย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ขนมข้าวมันนะครับผม อืม นี่ อืม คือข้าวมันหวานกำลังดี แล้วก็กล้วยเนี่ยคือแบบ ให้ความเปรี้ยวนิดๆ คือหวานอมเปรี้ยวนิดๆหนึ่งอะไรเงี้ย อร่อยมาก อืม โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำขนมข้าวมันแล้วก็กล้วยบวชชีนะครับ สามารถลองเอาไปทำดูกันได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวให้ยายผมพูดดีกว่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกับตับตะไคร้ด้วยนะ